สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนทางไทยและกะทุกคนที่อยู่ต่างแดนเด้อค่ะ มามา มื้อนี้มากินข้าวเที่ยงนำกันค่ะ สาวไทยในฟินแลนด์ มื้อนี้ก็มีแจ่วกุ้งค่ะ แจ่วเด้อค่ะ บ่แม่นป่น เพราะว่ามีน้ำเนาะ ทางบ้านเฮาฮ้อง ถ้ามีน้ำฮ้องว่าแจ่วเนาะค่ะ แล้วก็มีผักแกล้มคือหน่อไม้คือเก่าค่ะ แล้วก็มีนี่ค่ะ ส้มผัก แกมพริกนำ แล้วก็แตง แล้วก็อยู่นี่เพิ่นฮ้อง kurpitsa เนาะค่ะ คือบวบอ่อนลวกค่ะ แล้วก็สลัดค่ะ กรอบๆ มามาค่ะ บ่เว้าหยังหลายเด้อค่ะ มากินข้าวเที่ยงนำกันค่ะ มื้อนี้เป็นข้าวเที่ยงค่ะ สายแล้วล่ะ ใกล้ๆเที่ยง ฮ้องข้าวเที่ยงเนาะ มาค่ะ มากินนำกัน แซ่บๆค่ะ ขอกินน้ำรองคอก่อน เสียดายบ่มีข้าวเหนียวเนาะค่ะพี่น้อง ยังบ่ได้ไปซื้อข้าวเหนียวอยู่ค่ะ นี่ค่ะ แจ่วสุกเด้อค่ะ บ่ได้ดิบมื้อนี้น่ะ บ่ได้เอามะกอกแต่บ้านเฮามานำ แม่เพิ่นก็เฮ็ดให้แล้วค่ะ แต่ลืมเอามา ย้อนว่าฟ้าว ส้มผักมื้อนี้เป็นคักแล้วค่ะ ฟินแลนด์ตอนนี้หน้าฮ้อน เฮ็ดสองมื้อนี่ก็ส้มคักแล้วค่ะ นี่ค่ะ อยู่ในฮ้อง kurpitsa เด้อค่ะ บ้านเฮาฮ้องฟักทองอ่อนค่ะ หวานค่ะพี่น้อง เสียดายบ่มีข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวคุยเนาะ แตงกวา มาเด้อค่ะ ไผยังบ่ได้กินข้าว ไผยังบ่ได้กินข้าวเที่ยง มาค่ะ แซ่บๆนำกัน หน่อไม้ต้ม แม่ยังอยู่ก็เลยคิดเมนูค่ะว่าสิกินกับหยังดีเนาะ คิดเมนู ปลาแช่แข็งก็หมด เหลือแต่กุ้ง ก็เลยคิดได้แจ่วกุ้งค่ะพี่น้อง ส้มผักกะ ใส่พริกขี้หนูค่ะ เผ็ดค่ะ เผ็ดพี่น้องค่ะ คันบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะ แซ่บๆนำกันเด้อค่ะ แม่นผู้ใดได้หยังกินก็เขียนมาคอมเมนต์ มาเล่าให้ฟังหน่อยเด้อค่ะ ได้ข้าวเที่ยง ได้หยังเป็นกับแกล้ม กินหยังกัน บ่เน้นสวยงามค่ะ เน้นคุยไปกินไป แลกเปลี่ยน ไผได้กินหยังเป็นข้าวเที่ยง มาเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะ มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่ง เคยเป็นบ่คะ มื้อหนึ่ง มื้อหนึ่ง คือจักสิกินข้าวกับหยัง คิดบ่ออกค่ะ บางเทื่อเข้าไปเห็นเฟซบุ๊กหมู่กินนั่นกินนี่ก็จั่งคิดได้ก็มีค่ะ มีหยังก็กินไปเนาะพี่น้อง กินเพื่ออยู่ค่ะ บ่ได้อยู่เพื่อกินเนาะ หวานดีดีค่ะ แกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บค่ะ ฟักทองอ่อน ก็คือสิกินบ่ได้เบิดเนาะค่ะ ถ้ากินเบิดคลิปมันก็สิยาวไป มากินให้พี่น้องเบิ่ง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้สาวไทยในฟินแลนด์หน่อยเด้อค่ะ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง ขอบคุณเด้อค่ะที่เข้ามารับชม ขอบคุณค่ะ